พาลูกๆแช่น้ำเล่นกัน ชอบไหมคะ ตังชอบไหมคะ ตังขา ตังแช่ไกลๆ กวางน้อย กวางน้อยหันมานี่หรอ
พี่เปิดพัดลมบนหนึ่ง
กวางน้อยหันมานี่เลย ตังขา แล้วกวางน้อย แล้วกวางน้อยชอบเปล่าคะ กวางน้อย กวางน้อยกลัว
มันเหรอ
กวางน้อยกลัว ตังขา
เก๋
ตังชอบ
เก๋ป่ะนะ
ตังชอบเหรอคะลูก นิ่งเลย แช่น้ำชอบเลย ส่วนกวางน้อยกลัว กลัวเหรอคะลูก ตัง ตังขา เข้าไปแล้ว